สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มีข่าวสารการสมัครงาน โดยเฉพาะของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริษัทซอยส์มินิสโตร์จำกัด พร้อมที่จะรับพนักงานหลายอัตรานะครับซอยส์มินิสโตร์จำกัดนี่ก็คือพนักงานขายประจำร้าน 7-11 นั่นเองนะครับ มีทั้งในสาขาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ปางมะผ้า 2 อัตรานะครับ ในเชียงใหม่ก็มีหลายสาขาอาทิเช่น สาขาปกครกน้อยที่หนองปักครั่งนะครับ3อัตรา ออนสิรินบ้านเชียงขางก็3อัตรานะครับ แม่นะ1อัตราทุ่งหลุกเชียงดาว2อัตรา บ้านเชียงดาว2อัตรา บ้านต้นขาม1อัตรา บ้านเมืองงาย1อัตรา บ้านศพเปิงที่แม่แตง1อัตรานะครับ บ้านยวมสารพี1อัตรา ตลาดสันปะข่อย1อัตรา ดอนจัน1อัตรา พร้าว2จำนวน1อัตรา บ้านหนองพึ่ง1อัตรา บ้านหนองโค้งแม่แตง1อัตรานะครับ แล้วก็บูธของโรงพยาบาลกรุงเทพ จังหวัดเชียงใหม่1อัตรานะครับ บ้านล้องดอนชัยสารพี1อัตราอย่างเนี้ยครับ ก็มีรับหลายที่พอสมควรนะ ท่านสนใจนะครับ คุณสมบัติก็คือว่าอายุ 18 ไม่เกิน 35 วุฒิม.3 ขึ้นไป มีใจรักบริการ สามารถทำงานเวียนเป็นกะได้ มียานพาหนะใช้ส่วนตัว มีใบขับขี่นะครับ แล้วก็หน้าที่ของท่านคือจัดเรียงสินค้าบริการนะครับ แคชเชียร์ เติมสินค้าและดูแลความสะอาด รายได้ก็ต่อวันก็ 325 บาท สวัสดิการสิทธิประโยชน์ก็คือเงินโบนัสนะครับ ทุกๆปี ปีละ 2 ครั้ง ปรับเงินเดือนทุกปีตามผลงาน ตรวจสุขภาพประจำปี มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนนะครับ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ เงินช่วยเหลือกรณีต่างๆ มีเงินรางวัลพนักงานดีเด่น มีการฝึกอบรม และการพัฒนาในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีเงินช่วยเหลือการศึกษาบุตร วันหยุดก็ 1 วันต่อสัปดาห์นะครับ วันหยุดพักร้านประจำปี เริ่มต้น 6 วันต่อปี ลาป่วยไม่เกิน 30 วันต่อปี สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ บริษัทซอยส์มินิสโตร์จำกัด ก็ที่จริงที่อยู่ก็คือนะครับสำนักงานซอยส์มินิสโตร์อยู่ที่หมู่ 5 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ 50000 0918080856 นะครับ ID Line ก็โทมัสนะครับ001นะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ